สวัสดีชาวราศีกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม คุณได้ Justice นะคะ ส่วนเขาเป็นเด็กถือคทานะคะ ก็วันนี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะดีขึ้น ถ้าเกิดว่าเคยผิดใจกันมีปัญหานะคะ มีโอกาสได้เคลียร์ แฟนคุณเนี่ยนะเขายังได้ไพ่เด็กถือคทาหมายถึง เขาอาจจะยังแบบดื้อๆอยู่นะคะ มีความคิดเป็นของตัวเอง แต่ว่ามองว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่ามันเป็น passion เหมือนกับก็ยังมีความต้องการนะคะ ที่จะไปต่อนะคะ ไม่ได้ท้อแท้ในความสัมพันธ์ที่มีปัญหา ตัวคุณ Justice เนี่ยก็คือการตัดสินใจเด็ดขาดชัดเจน หรือว่าการให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ มี give your relationship a chance แล้วก็ big happy change ก็คือเอ่อมันจะมีจุดเปลี่ยนนะคะ วันนี้ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณสองคนนั้นดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีการที่ให้โอกาสกันนะคะ ได้อยู่ในความสัมพันธ์ต่อไปนะ